บาน่าสวัสดีครับ ไอ ดี เจ็ดเก้า นะครับผม สาธิต demo การขายสินค้า Acer นะครับ วันนี้ที่แนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว Acer นะครับ เอ สิบห้า Series นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมมาพร้อมกับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen นะครับผม Ryzen ห้า นะครับ รหัส แปดหกสี่ศูนย์ เอช เอส นะครับ แปดหกสี่ศูนย์ เอช เอส นะครับผมตัวนี้นะครับ speed นะครับสูงสุดอยู่ที่ สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับคุณลูกค้าราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับคุณลูกค้าจะได้จอนะครับ Full HD นะครับผมขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว เป็นระบบ ไอ พี เอส นะครับผมแน่นอนนะครับว่าแสงสีเสียงต่างๆนะครับผมมาค่อนข้างครบจัดเต็มนะครับกับ Acer รุ่นนี้ มาพร้อมกับระบบระบายอากาศที่ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับผมเป็นเทคโนโลยีที่มาจากโน้ตบุ๊ก gaming เลยนะครับแต่ว่ามาใส่ในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กที่เป็น Workstation แบบนี้นะครับคุณลูกค้านะครับแรมตัวนี้ให้มา สิบหกกิกเพียงพอต่อการใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัดต่อวิดีโอนะครับทำกราฟิกเล็กน้อยนะครับผมที่ไม่ได้เป็นระดับแอนิเมชันนะครับแต่คุณลูกค้านะครับสามารถที่จะไปอัพเพิ่มเสริมทีหลังได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีแถม Windows สิบเอ็ด มาให้นะครับ แล้วก็มีแถม Microsoft Office มาให้ด้วยนะครับ ไปเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Word Excel PowerPoint ใช้ฟรีนะครับผมเมื่อคุณลูกค้าใช้ Acer นะครับ แน่นอนครับกับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า เนี่ย ในซีรีส์ แปด นี้นะครับ เรามีฟังก์ชันพิเศษนะครับที่เพิ่มเข้ามากับ เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ นะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะใช้ เอ ไอ ผ่าน Copilot นะครับ หรือว่า ChatGPT นะครับผม หรือว่าจะเป็น เอ ไอ ในฝั่งของ Google Gemini นะครับ ตัวนี้ก็จะประมวลผลได้เร็วนะครับผมมากกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือจะเป็น base ของทางเครื่องก่อนนะครับ แล้วค่อยที่จะ rotate กลับไปสู่ในส่วนของ Cloud Computing อีกทีหนึ่งนะครับ แน่นอนครับว่าในส่วนตรงนี้มี Thunderbolt มาให้ด้วย หนึ่ง พอร์ตนะครับ ราคาแค่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากปกตินะครับ ถ้าคุณลูกค้าจะซื้อซีรีส์นะครับในอุปกรณ์ของ Acer นะหรือว่าโน้ตบุ๊กยี่ห้ออื่นนะครับที่มี Ryzen เอ ไอ หรือมี Neural Engine เสริมเข้าไปนะครับ ราคาสูงนะครับ แต่ว่าในนี้ลูกค้าได้ใช้ในราคาเพียงแค่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ Windows แท้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้ Office ไปด้วย และมีหนำซ้ำนะครับ ยังสามารถแลกซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับผมของทาง Banana นะครับ เรามีแลกซื้อไม่ว่าจะเป็น Blue Box Tech Pro Q Plus นะครับ แลกซื้อได้เลยนะครับ อย่างสิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ นั่นคือเป็นตัว Multi Port นะครับ เป็น Hub นะครับผมของทาง Blue Box นะครับ จากราคาปกติ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลด หนึ่งพัน เลยนะครับ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถที่จะ stream นะครับ cast ภาพจากตัวโน้ตบุ๊กนะครับผมขึ้นไปสู่โปรเจคเตอร์เนี่ยได้สูงสุดที่ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับ มาด้วยกับศักยภาพของ Acer เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ
ด้านในได้เลยครับ
ตัวเครื่องนะครับผมเป็นสี grey นะครับ เรียบหรูนะครับผมเหมาะกับทุกโอกาสไม่ว่าคุณลูกค้าจะแต่งตัวนะครับผมเป็นเสื้อผ้าแบบไหนก็ตามนะครับผมรับประกันเลยครับว่าเหนือกว่าหลาย ๆ แบรนด์แน่นอนนะครับ แล้วเรายังมีโครงการนะครับผม Smart Trade In เก่าแลกใหม่ครับรับส่วนลดสูงสุด สามพัน บาทนะครับถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับผ่อนสบาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็น Acer เอ็ม เอส ไอ เอช พี นะครับแต่ว่าเราแนะนำนะครับว่าในส่วนของตัว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ยทาง Acer นะครับมีโปรพิเศษให้ด้วยนะครับและยังมีหนำซ้ำนะครับผม Acer สองศูนย์สองสี่ Day นะครับผู้ลูกค้ายังสามารถลุ้นโชคทองนะครับกับ Digital Voucher นะครับรวมมูลค่าสูงสุดกว่า เก้าแสน บาทนะครับสิ้นสุดโครงการที่สิงหาคมนี้นะครับผมสำหรับหน้าร้าน ไอ ดี หนึ่งเจ็ดเก้า จะพยายามผลักดันเชียร์ขาย Acer ให้ดีที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ